สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ครับ พามารีวิวลูกชายครับ ว่าเฮ็ดหยังไปแหน่ครับพี่น้อง ถ่ายกันนี่แหละครับ มีค้ำหลบป้ายทะเบียนนี่แหละครับ มีท่อครับ มีกันโคลงมีโช้คครับ แนวที่เฮ็ดไป หลังรถนี่ก็ตู้ลำโพงครับพี่น้อง ไว้ถ้าจวด ล้อก็ใส่ ที อี สามเจ็ดครับ เก่าแล้วล่ะครับ สิเจ็ดปีละ ล้อหน้าก็ประมาณนี้ครับ ของแต่งลูกชายครับ ทางหน้าก็ประมาณนี้ครับ มีกรอบป้ายทะเบียนไทเทครับ เดี๋ยวเบิ่งภายในครับพี่น้อง ทางในก็ประมาณนี้ครับ มีเบาะบายคู่หนึ่งครับ มือจับไทเทครับ มีวัดบูทตัวหนึ่งครับ กับพวงมาลัยหน้านี่ข้อพับครับ พับได้ครับพับได้ กับหัวเกียร์ไทเทครับ มีดิฟฟี่ครับ มือจับคู่หนึ่งครับ เบื้องห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ไล่น็อตครับไล่น็อต หน้าก็มีชุดอินเตอร์ครับ เทอร์โบยังเป็นเทอร์โบเดิมอยู่ครับ ทันได้ใส่อยู่ ฐานพังกันครับจึงเปลี่ยน ประมาณนี้แหละครับห้องเครื่องลูกชาย เดี๋ยวฟังเสียงเลยครับ ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง รับบุดยุ่งครับ